สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้มีแนวทางมาฝากใครที่เป็น FC ของชี้เป็นชี้ตายงวดที่แล้วเข้า 78 นะคะ เข้า 7887 นะ ฟันล่างนะ ไปฟันล่างออกบนนะคะสำหรับเลขชี้เป็นชี้ตายงวดนี้นะคะ ก็คาดไว้นะว่าอาจจะนะคะว่า จะไม่ฟันล่างออกบนฟันบนออกล่างประมาณนี้นะ เพราะว่า ก็อยากให้มันออกตามที่ฟันใช่ไหมคะ แล้วใครที่รอเลขของแอดหนุ่มเนาะวิ่งชุดเดียวตัวเดียวแอดสุยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดมารวมให้ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วย ที่สำคัญหนึ่งอย่างนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะลืมไปนั่นก็คือถ้าหากไม่ได้กดกระดิ่งใช่ไหมเวลาจะมีแนวทางเด็ดๆ หรือว่ามีข้อมูลเด็ดๆ อย่างเงี้ยมันจะไม่เด้งนะคะ แล้วเพื่อนๆจะพลาดเนาะบางทีคลิปนั้นนะคะจะอาจจะบอกว่า สรุปแค่ชุดเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมาที่จ๋าลงคลิปว่าถ้าเว็บเปิดใช่ไหมนั่นแหละจ๋าสรุปเลขชุดเดียวนั่นก็คือ 7887 เนาะถ้าหากใครที่ได้ดูก็น่าจะได้โชคกันไปนะคะ แล้ววันนี้ จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจจ๋าแล้วก็ยังคงรักจ๋าเรื่อยมานะคะ ก็มีอยู่หนึ่งท่านเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์ด่าเนาะบางท่านก็บอกว่าแค่ด่าเขาไม่ได้มาฆ่าสักหน่อย มันสิ่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจิตใจของเราเนาะคือมันกระทบกับจิตใจเยอะเหมือนกันนะคะ แต่จะให้ฟ้องร้องอะไรจ๋าไม่ฟ้องอยู่แล้วแหละเพราะอะไรต่างคนต่างจิตต่างใจเนาะแล้วนะคะก็มี FC เนาะเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าจ๋าชอบมากเลยFC มาแบบว่า ตอบโต้ให้เนาะเพราะว่าบางทีจ๋าก็ไม่รู้ว่าจะตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเข้ามาด่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ FC รัก FC คนนี้มากเลยอ่ะที่มาตอบโต้คนที่เข้ามาด่าจ๋าให้เนาะก็อยากจะเอาลงให้ดูว่าเขาด่าอะไรบ้างเงี้ยโอ้มาอย่างนี้เลยนะมาอย่างนี้เลยจ๋าก็เลย ไม่เป็นไรหรอกยังไง FC ที่รักเราอ่ะดูแล้วอ่ะเยอะมากนะคะ อ่ะเดี๋ยว ส่วนชุดของเขยบุรีรัมย์อ่ะจะฟันนะคะ ฟันเน้นชุดเดียวนะชุด2ตัวนะคะ ชุด2ตัว ฟันล่าง3หางแล้วมีตัวเน้นเน้นอยู่1ตัวนะคะ1ชุดเนาะจ๋าก็เลยจะจัดให้ในวันนี้เลยสำหรับนะคะ มาเริ่มกันที่แอดซุยซึ่งนะคะถ้าพูดถึงของตัวเลขของแอดซุยนะคะ จะมีมาทั้งหมดนะคะ6ชุดนะของแอดซุยนะ เป็นแนวทางของรัฐบาลวันที่2เดือน5 64ใช่ไหมจะมีมาให้9495นะ9774นะคะ75กับ45อันนี้ของแอดซุยใช่ไหมให้มา6ชุดนี้ ให้เพื่อนๆแคปไว้ก่อน เดี๋ยวค้างไว้ให้นานๆนะเดี๋ยวบางท่านเนาะอาจจะไม่ทัน นะคะ โอเคนะคะ อ่ะอันนี้ของแอดซุยเนาะ เพราะว่าจะพยายามดึงตัวเลขแล้วจะจับตัวเลขให้ฟันแบบ เร็วๆอ่ะง่ายๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะอันนี้ของแอดซุยนะคะ แอดซุย6ชุดนะแล้ว คราวนี้ใครที่รอของแอดหนุ่ม ซึ่งแอดหนุ่มนะคะเขางวดที่แล้วเขาฟัน8ชุดเดียวตัวเดียวนะฟัน8ตัวเดียวเข้า8บนนะคะงวดนี้นะคะแอดหนุ่มนะจัดให้นะคะบนตัวเดียวเลย0นะคะบน0นะคะอันนี้ของแอดหนุ่มแล้วของแอดหนุ่มนะคะถ้าหากไปจับคู่โต๊ดงวดที่แล้วจับคู่นะ ฟัน8เนาะ ฟัน8ก็ได้โชคกันไปเลยเพราะว่าจับคู่ได้แต่ว่าจะไม่ได้จับให้นะแล้วคราวนี้มาจับคู่กับเลขชุดนี้มันจะได้นะคะ อ่ะ นี่คู่โต๊ดนะคะถ้าของแอดหนุ่มให้0ใช่ไหมมาจับคู่กับเลขชุดนี้นะคะจะจับคู่ได้เป็น90นะคะแล้วก็0440นะ อ่ะเอา0มาจับคู่กันนะคะของแอดหนุ่มเป็น0ใช่ไหม ส่วนคู่โต๊ดนะคะจะได้มา9กับ4ใช่ไหม2ตัว แล้วคราวนี้นะคะให้เอา0มาดึงตัวนี้ออกนะคะก็จะเป็น90กับ40อันนี้นะคะจะเป็นถ้าใครชอบบนชอบล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดบนแต่ถ้าหากพูดถึงว่าเราจะรวมกันเลยนะคะเราจะรวมกันเลยก็ถ้าหากเนาะว่าอาจจะเป็น094นะคะ094ก็ได้นะคะเป็นชุด3ตัว อันนี้จับคู่นะคะจับคู่ อ่ะต่อมา สำหรับนะคะเลขของเขยบุรีรัมย์นะคะกับชี้เป็นชี้ตายนะงวดนี้นะคะถ้าพูดถึงชุดของเขยบุรีรัมย์อ่ะเป็นชุดฟันเลยนะคะชุดฟันนะอ่ะจะเน้น3ชุดนะก็จะเป็น93 83 63มา3นะ งวดนี้มา3นะคะเนี่ยฟันล่าง3หางนะคะงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะ93 83 63เน้นหนักๆจัดให้นะคะ93เน้น93นะ อันนี้เน้นหนักสำหรับชุดเขยบุรีรัมย์นะคะฟันล่างนะเลขล่างเลขบนอะเลขบนก็ ให้มาแล้วนะฟันจากก็ฟันให้แล้วนะคะเพราะว่า ถ้าให้มาก่อนนะคะมีเปอร์เซ็นต์เลือกนะคะมีเปอร์เซ็นต์เลือกเยอะ แล้วคราวนี้เลขชี้เป็นชี้ตายงวดที่แล้วใครที่ตามนะน่าจะได้โชคกันไปแอดหนึ่งนะคะชี้เป็นชี้ตายนะคะคาดเอาไว้นะคะว่าจะมาในงวดต่อไปนะคะบนตรงๆนะคะบนตรง เน้นเลยนะคะ785นะ2ตัว85 3 384นะคะจ๋าต้องขออภัยด้วยโน้จ๋าเขียนสลับตำแหน่งนะคะ348 384นะคะคู่โต๊ด2ตัว84 947นะคะ คู่โต๊ด47ใช่ไหมล่างนะคะเน้นเลย70กับ73อันนี้เน้นนะคะ70กับ73แล้วก็มี80 83 53แล้ว แล้วคราวนี้ เดี๋ยวจ๋าจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบเลยว่ามันมีเลขชนนะคะมีเลขชนเดี๋ยวเพื่อนๆจะแบบ ว่าจะไม่จับให้นะ อ่ะอันนี้เลขชี้เป็นชี้ตายเลขล่าง83นะคะ83มาชนกับเขยบุรีรัมย์ซึ่งเขยบุรีรัมย์ตามจริงแล้วอ่ะฟัน93ใช่ไหมฟัน93แต่ว่า83มาชน ชนเขยบุรีรัมย์ นะคะชี้เป็นชี้ตายนะคะ จะมาชนเขยบุรีรัมย์83แล้วถ้านะคะ ชุดที่จ๋านำมาวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะมันจะนะคะ เขาเรียกว่า ค่อนข้างนะค่อนข้างที่จะไม่มีตัวชนจะชนแค่นี้นะคะกับถ้าหากว่าแอดซุย ถ้าหากเปรียบเทียบกับแอดซุยนะคะแอดซุยจะ ให้มาชนกับ74ซึ่งจะมาชนกับชุดของ ชี้เป็นชี้ตายนะคะ47บนนะคะ47บน แต่นะคะยังคงมีว่าถ้าของแอดหนุ่มนะคะ แอดหนุ่มให้มาหลักเดียวนะหลักเดียวนั่นก็คือ0ใช่ไหมแล้วถ้าจับคู่ตัวนี้นะคะที่จริงเขาจับแค่2ชุดนะ04กับ94ใช่ไหมแต่8ตัวนี้เขาไม่ได้จับแต่ถ้าเราจับนะคะมันจะเป็น08ด้วย ถ้าจับก็จะเป็น08ด้วยแล้วคราวนี้ถ้าจับ08นะ มันก็จะมาชนกับเลขชี้เป็นชี้ตายเหมือนกันนะคะ ชุดนี้80ดังนั้นนะดังนั้น ทั้งหมดนะคะวันนี้เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ก่อน ถ้าหากเพื่อนๆนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะคะสำหรับเลขงวดนี้เนาะ อันนี้นะคะถ้าหากทำทั้งหมดเลยเลขชี้เป็นชี้ตายเนาะจะมาชนในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ทั้งหมดจะชน47 80 83นะคะจะชนนี่3หางจะชนเลขนี้นะคะ อันนี้นะคะจ๋าก็เลยเอามาไว้เป็นแนวทางฝากไว้ให้เพื่อนไปหาซื้อลอตเตอรี่อีก 2-3 วันก็น่าจะ มีลอตเตอรี่วางแผงไว้ให้เลือกซื้อกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะอันนี้ฝากเตือนเพื่อนๆเอาไว้ก่อนสำหรับสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะในงวดนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ